สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ มาเบิ่งวิธีการถ่ายทำติ๊กต็อกนะคะ ของช่องเชนจังนะคะ โดยได้พระเอกตัวท็อปของเรานะคะ พระเอกตัวท็อปของเรานะคะ โอ้โห นี่นะคะ เชนจังก็เป็นตากล้องนะคะ นั่นยังต๊อกนะคะ ดูนะคะ ดินพามาเบิ่งนะคะ มื้อนี้ก็อยู่นาสาธิตอีกแล้วนะคะ นาสาธิตอีกแล้ว เมาอยู่แน่นิดหน่อย เมาแน่นิดหน่อยนะคะ อันนี้ลานตากข้าวนะคะ สาธิตใต้ต่ำ มาเฮ็ดหยังนะ เอาไปก็เบิ่ง ผ่านบ่ ตากแดดโดนเด้อฟังกันนะ ผ่านอยู่บ่ล่ะ
ผ่านบ่ผ่าน
เอาไหม ขึงขัง เฮ็ดหน้าขึงขัง เออ เฮ็ดหน้าขึงขังนะคะ ตอนนี้แถวอุบลราชธานีเพิ่นก็เกี่ยวข้าวกันเกือบหมดแล้วนะคะ เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วนะคะ นี่ โอ้ อยู่ใต้แสงเดือนนะคะ <laughs> เอาเบิ่ง เหงื่อออกแล้วคุณนะ กว่าจะถ่ายทำได้แต่ละซีนนะคะ พระเอกของเขาก็อาจจะฮ้อนแน่นิดหน่อยนะคะ ยังต๊อกนะคะ อ่าฮะ อาจจะร้อนนิดหน่อยนะคะ มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ โอ้โห
ลงมา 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 ออกอาวุธ
<laughs>
ฟัน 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 เข้า เข้า วันนี้ เข้า
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวฉันเดินไปเอา โอ้ เอามันถึง เดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์นะคะ ไม่เอา ไม่เอานะคะ ต้องไกลๆ ก่อนนะ โอ้โห บ่คันขายบ่ได้ยังต๊อก สุดยอดพ่อใหญ่นะมาเบิ่งนี่นะคะสุดยอดแล้วนะ <laughs> วันนี้เราพบกับ เสี่ยเปิ้ลแล้วก็เจ๊หนิงอีกแล้วนะคะก่อนที่จะเดินทางไปที่ เชียงใหม่นะคะโอ้วันนี้เราจะเลี้ยงส่ง เชนจังนะคะเชนจังกับน้องมิ่นนะคะเพิ่นสิพากันไปเชียงใหม่ไปเป็น หนุ่มสาวชาวเชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวสิเอากระตาลงมาก่อนนะคะเพราะว่า อ๋อสมุนไพรแล้ววันนี้ก็มีเป็ดนะคะ มีเป็ดโอ้โหตัวบักเอฟเลย มื้อนี้อุปกรณ์เครื่องครัวครบค่ะเพราะว่า มื้อวานนี้บ่มีนะคะบ่ครบ <laughs> เดี๋ยวจะรีบไปเอาตะกร้าก่อนที่รถนะคะ สาธิตไตต่ำสวัสดีค่ะ
วันนี้
โอ้โหชุดเดิมนะ ค่ะเอิญไผ่
เอ็นหนาอยู่
ชุดนี้กี่วันแล้วคะ กี่วัน3 มื้อโอ้โห แล้วเป็นคนประหยัดนะคะสาธิตประหยัดผงซักผ้าประหยัดเครื่องไฟนะคะ โอ้ประหยัดทุกอย่างเลยประหยัดน้ำพร้อมปะทีนี้ลินไปเอา ของอยู่บนรถก่อน เจ๊หนิงลิ้นเสื่อนตำปลามาเขากินรองท้องก่อนนะ เรากินรองท้องกันก่อนอึ๊บนี่ อึ๊บ ค่ะ นี่ของนะคะอุ้ยแดดร้อน เตรียมมาพร้อมนะคะ สำหรับการมานานะคะ สำหรับการมานาเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ ของกินนะคะกลมลงก่อนนะกะเด้อ ขึ้นสูงกับแบบนี้แหละค่ะ โอ้โหวันนี้เราจะมีลาบเป็ด ต้มเป็ดส่วนเสียปุ๊มีเมนูอะไรคะ
จุงัวกระโดน
จุงัวกระโดนนะคะ เข้าไปมื้อนี้แหละค่ะเพิ่นพักกันถ่ายคลิปนะคะไป ถึงเราจะมานาแต่เราก็ต้องสวยนะ <laughs> ถึงเราจะมานาแต่เราก็ต้องสวยนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ มาใครยังไม่เดี๋ยวเราจะพากินตำซั่ว นี่นะคะ อุปกรณ์เครื่องครัวของเราอันนี้คือตำป่าเดี๋ยวนะขออนุญาตเอาตำป่าก่อนนะคะ ป้าเจนิงแล้วเขามากินกันดีกว่าปะ เรามากินส้มตำตำป่ากันดีกว่าเมื่อกี้แวะซื้อนะคะ ซื้อในหมู่บ้านนะคะ นี่ อุปกรณ์อุ้ยบรรยากาศจะบอกเด้อว่าทางอันนั้นผู้พันอยู่ทางกรุงเทพหรือว่าทางเมืองนอกเขาอาจจะอิจฉาที่เขาได้อยู่บรรยากาศบ้านๆแบบนี้นะคะ หอมกินเฟืองค่ะต่อเฟืองนะคะที่เพิ่นเกี่ยวเข่าเห็นบ่น่ะโอ้โหเดี๋ยวลิน ปรับแสงให้ดูนี่เห็นไหมนะ ลินอาจจะมืดหน่อยนึงนะคะแต่ว่าลินให้ดูบรรยากาศเด้อนั่นฝุ่นนะฝุ่นนะฝุ่นนะ เกี่ยวเข่ากันหมดแล้วเด้อันนี้ก็เป็นร้านตากเข่านะคะนะสาธิตที่สาธิตถมไว้นะคะว่าเสียเฮือนเทียซานนี่แล้วกะ ได้ใส่ประโยชน์ก็คือว่าได้ตากเข่านะคะมองนี่ ลิ้นเทนี่ก่อน คุณยายเรามาแก้เขาเจ๊หนิงเราจะเป็นผู้เทเลยค่ะบัดนี้ ตำ ป่านะคะ โอ้ ตำปลาได้จ้ะเด้ออันนี้คือตำปลาแล้วเราก็มากินที่ทุ่งนานะคะ <laughs> เอานี่เอาให้ เรามากินที่ทุ่งนานะคะเมื่อนี้นะคะ ยังส่งเจ๊หนิงนะคะแล้วก็เสียเปิ้ลเชนจังแต่ว่าน้องมินบ่ได้มาเด้ เบิ้งลูกนะคะย่านนั่นลูกกัน น้องเขาปั่นยังหน่อยอยู่เนาะ ฮะ แป๊บนึงน้อง เด็กน้อยผู้ชายได้ขายอ่ะ เขาขายอยู่บ้านละเวนะคะ อยู่ วัดที่สาธิตไปเฮ็ดบุญหาพ่อนะ ลิ้นเป็นซิมมือน่ะนะ ครับผม แซ่บ <laughs> ต่อ
เมื่อจะบอกก็ให้จบคืนนั้น
เรากำลังต่ออยู่เรากำลังต่อ
ก็บ่จำเป็นหรอกติ
ตอนนี้กำลังอัดเพลงมาให้เรานะคะเดี๋ยวเราสิจำไม่ได้เอ้า ต่อ
ที่ทุกอย่างที่มีหยังกัน บ่อยากเว้าให้คนฟัง
โอ้
แค่
เอากำลังต่อเพลง แม่เราผู้งามผู้งามดิแม่ยังต่อ แม่เจ้าซื้ออย่างก็ ย้ายอย่างก็
แยมครับ
ฮะ แล้วผู้อ๋อยายแอมแล้วผู้งาม
มาผมยกให้
ผมบ่ได้จบเรื่องแค่เพลง
เดี๋ยวผมจะติดต่ออาจารย์แจ็คให้ดอกอาจารย์แจ็คเราเขียนหลายเพลงดู เขียนให้ผมก่อน
เราอยากเราเขียนเองเมื่อกี้เราก็ร้องเองนี่เมื่อกี้เราแต่งเพลงเอง
เป็นจังไดนี่ว่าอาจารย์สลาคุณวุฒิโทรมาหาเราบ่ครับ สิไปไหมต้องคำว่าไอ้
<laughs> หมายถึงอย่างเนี่ยหมายถึงคิดเพลงยืนบ่นี่
บ่ได้ครับ
อ๋อ
ก็คือว่า
พี่มานั่งพี่
ไป เพิ่นเชิญแล้วนะไปทีมงานเพิ่นเชิญแล้วไป
ผมได้ยินแม่ผมว่าฟังว่า
เดี๋ยวนั่งดีๆครับ นี่
แต่ก่อนนั้น
เออ
ที่ผมอยู่กับเสียเฮียประมาณเนาะ
เออ
เดี๋ยวอาจารย์ทะเลาะแล้วยัง เดี๋ยวที่ผม
นี่พี่พ่อใกล้กล้องนี่จะอยู่ยังไงอาจารย์สลาว่าจังไงก่อน เดี๋ยว พ่อก่อน อาจารย์สลา ทักไลน์มาหาบ่ครับ
แม่นที่ตอนนั้นผมอยู่ไอ้ยอดวิวแค่ 50 ล้าน
อือฮึ อือฮึเอา
สิไปแม่ต้องคำบ่บัดนี้
ยอดวิว
บัดนี้อาจารย์สลาเชิญขึ้นมาแต่ว่า
อ๋อ
ผมก็บ่ ผมบ่ฮู้เรื่องนี้ แม่ผมบอกให้ฟัง
อืม
จนผมได้ยอดวิว65 ล้าน
อุ้ย
อ่า
เพลงเดียวอาจารย์
เพิ่นว่า
แต่ถ้าฟ้อนนี่ก็สุดยอดนะพญานาคมันไกล
พญานาคพันกาย อันนี้เป็นสเต็ปอันนี้ของเราเลยนี่
อุ้ยพูดนะพูดนะ อุ้ยสุดยอดอี
เออ
โป้เลยนี่
เรา
ผมบ่ได้เก่งครับ
เรามีท่าอันนี้ของเราท่าประจำของเรา
ติดตามเราหลาย
ก็บ่ต้องบอก
แม่นอยู่ อืม
FC ผม ก็คือว่า สิ่งที่ ผมฮู้มุ ผมบ่อยากเว้า
อืมโอเค
ก็เพราะว่าตอนนั้นผมอยู่กับเต๋กับเฮีย
อืมจ้า
ผมฮู้ว่า รายการมันครับ
อืม
เพิ่นเชิญผม
อืม
เพิ่นแต่เจกับเฮีย บ่ส่งผมไปผมก็บ่ว่าผมก็บ่เคยปาก
อืม
ก็แค่นั้น ที่ผมบ่สิโทษไผ ก็คือว่า
บ่มีเงินส่งไปตอนนั้นน่ะ
ก็แม่นก็คือว่า
เงินบ่พอ
วาสนาผมบ่ถึงเขา
อืม แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ติดต่อมาอีกดอกถ้าว่าเจ้าเสียงดีนั่นเราก็ติดต่อมาอีกอยู่
ก็แล้วแต่เจกับเฮีย
เออ
นับจากมื้อนี้ไป
อืม
ผมก็บ่ฮู้กันเราแต่คน
เราอยู่ในโซเชียลไว้ล่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเรื่อยๆอาจารย์สลา
แม่นครับ
อ่า
เพราะทุกคนฮู้
อืม เออเบิ่งเพิ่นด้วยน่ะเพิ่นพากันเฮ็ดหยังนั่นเข้ากล้องน้ำเพิ่นพุ่น ทีมงาน
โอเคครับ
จ้า ขอบคุณยังต๊อกที่ให้สัมภาษณ์นะคะ
โอเคครับ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย ไปเกือบกันนะคะ เออไปแล้วค่ะ ไปทีมพุ่นแล้วค่ะ ไปแกล้งพุ่นแล้ว เออแล้วเนี่ยเออแล้วเนี่ยเราไปแล้วนั่นน่ะ นอนแล้วนอนแล้ว เออเรียบร้อย พักผ่อนจากหน้อยก่อน